โอ้โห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 
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
อือ
Moving.
อ่า
On the
อืม
Wow, that hurt. Grab the apple.
ยอเออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันฆ่าอีกแล้วอ่ะ โอ้โหของของของอร่อยอ่ะ
Nice and easy. Where you going? Half cock. I reckon you'll get what's coming to you. He'll find his way.
เอา
โอ้ย
I could mosey, forced feet, surprise! Looks like we're going whole hog, Mortimer. Surrender, and I'll give you a treat.
มามามาเร็ว
But I'm worth so much more.
ดีนะ
Four legs a churning.
โกโก้
Middle is missing.
Sentries save lives, you know.
กลับมา
Moving!
เอาจริงเลย
Well, he
เอาจัด
trail. He ain't sharing. This here's my bone stick.
อือ โอ้โห
<laughs> We'll get there.
เอ้ามันก๊อปผมว่ะ แต่ก๊อปผมนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
Kickback's down.
ปัดมาข้างล่างนะฮะ
Should we hurry?
อุ้ย
ขอบคุณมาก
Sure as it got.
เกือบ
เกือบแล้วพี่
Thank you
ถ้าช้ากว่านี้
ตัง
I'll mosey on over.
หน่อยนึง
ตังเกือบได้แล้วละ
<laughs> double damage เป้มีขวดไหม
เลยเก็บเลยเก็บเลยไม่มีไม่มี
Oh, you shouldn't have.
เราเราเรายิงมันนะโอ้โห
แม่ง
เสียวะ
See your face. Me roads steady.
ต้อง อีลอนมัสป่ะ นี่โอ้โหนี่ผมยืนเล่นกับอีลอนมัสแล้วเนี่ย โอ้โห ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันซิ่งขนาดนี้ มาแล้ว อีลอนมัสก์ว่ามันเลี้ยว
Time to get.
เมอร์ซี่ไม่ออกไม่อัพสองแต่ไป
Which way, Mortimer? In you go.
วิ่งมาเลย
อุ้ยอื้อ
สี่คน
Eight red.
จ้าน่าโดนเลย
You bet.
สี่เหรอ
ดันดันดันลูดันลู
ไม่มี warp อ่ะขอโทษว่ะเพื่อน
Right.
มี warp กูก็ไม่มี mana ด้วย
มีวาร์ปแต่ไม่มีมานะ
Eight.
จัด
เฮ้ยเฮ้ยเอาตรงนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
Let's have a look.
ได้อยู่ได้อยู่
Not rocket.
อือ
Stir it up.
เอ้าสวัสดีจ้า
Here.
<laughs>
Making tracks.
เอ้ามีอีกเหรอ
Kickbacks down.
เก็บรีเจนไปยัง
โอ้โหเดือดจัดเดือดจัดเดือดจัด
I could mosey.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> I'm under attack! Hot gun!
เฮ้ยโดดหนีก่อนทีนึง
Your spine. Sure as got.
โอ้
Green
สวยครับ
On a tear.
มอร์ฟิงโดนใบอยู่
เจนเนี่ยพอเข้าบ้านแล้วดีกว่า
They'll see about with every barrel.
เป้ไปเลย
Looking out. <laughs>
<laughs>
By the by.
หักงาน
ส่งเป้ไป
I got something for you.
เมื่อกี้อยู่ใกล้แทบเอาปากกระบอกปืนตีอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้คือฟาดด้วยนั่นน่ะที่แฮนด์ปืนอ่ะ
Grab
เออ
มันเอาอีกแล้วมัน solo queue
Giddy up. First a blast, then a bite. That's some good sex.
เอายิงเป็นไฟได้ไหมอ่ะ
<laughs>
I'm in for it.
อยากยิงเป็นไฟด้วยอ่ะ
โคตรเท่
Wait along.
โดนดึง
สวยครับแบบนี้
Powder. Where you gonna run?
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โดนเกีย
Packing iron.
น
เอาไปชนะภัย
เฮ้ยโดนใบเอ้ยเออ
เอ้า
Want some pep in
<laughs>
Hit back down.
ยืนทำไมตรงนั้น
อ่ะผัดกันแทงคนละนิดคนละหน่อย
เราแทงจะป้อมแตกจริง
ยี่สิบนาทีอีกแล้ว
Eat this!
เอาปะอะไรไม่ทัน
นี่ยังไม่ได้อัพทาเลนเลยนะนี่
มีเลือดเลยอะ
Mortimer will get us there.
เดี๋ยวผมให้ นี่แน่
This time for real.
อุ้ย ขอบคุณครับ นี่แน่ โอ้โหสวยสุด
เบิร์ด เบิร์ดเลย
Fats in the
เบิร์ดเลย
หมดตี้
ไม่ได้
Now
ในนี่คือรอกินอะรอแบบ
<laughs>
รอโดนเปิดอะรอเคาน์เตอร์อะ
Lickety split.
โอ้ยมันแทงว่ะ
เชื่อ
Hellfire smoking hot.
นี่นะหมดสามทาง ภายในยี่สิบนาที
Which way, Mortimer?
อีลอนมัสก์ที่เก่งจริง
เออ
เฮ้ย เปิดหมัดลงชุด
เอา
I'm not ready.
นอกฮะวิ่งรอบนอกฮะ
เอา
On
The prod.
ต้องปักเดินเข้าบ้านนะ
มอฟฟิง มอฟฟิงยังหวาดกลัวเกรงกลัวอยู่ โอ้ยเสียดาย
The enemy's middle tower has fallen.
ยู
I got something for you.
มันไม่กันแล้วอะ
We'll get there.
ไปแล้วชนะภัย
Hang on. Gut bomb. By the by.
ชนะภัยโดนลักพาตัว
Need roads?
ไม่เป็นไรผมมีลูกน้องตีบ้านอยู่ ตีละทีตีตีทีละสิบเอ็ด
Run and gun.
ไปอีกแล้ว
การตีไม่ตีได้เลย
โอ้
ตีไว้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 
โอ้โห
แต่ห่างหมดเลย
I'll mosey on over.
อ่ะบ้านแตก
ปานแตก
Dota ทูเป็นเกมไว
จริงไวจริงยี่สิบห้านาทีจบแล้ว
Yes, ma'am. Anyone don't like it can take it.